สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับผมนะครับแซมนะครับจากร้าน SYNK Smartshop นะครับคลิปนี้นะครับผมจะเอาเจ้ารถดั้มที่อยู่หน้าผมนี้นะครับ Huina นะครับหนึ่งห้าเจ็ดสามตัวนี้นะครับจะมา test ก่อนจัดส่งให้กับทางคุณพี่จารุวัฒน์นะฮะจากอุบลนะครับก่อนจัดส่งนะตัวนี้เดี๋ยวเราจะมา test นะตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่เป็นรุ่นฮิตราคาดีนะรถดั้มที่มีแรงยกค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับเป็นระบบ servo นะฮะงานสวยสเกลดีนะจาก Huina อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยนะฮะก่อนจะส่ง ตัวนี้เพื่อนๆก็เอาไปเล่นกับพวกรถแมคโครของ Huina นะครับที่เป็นตัว หนึ่งห้าห้าศูนย์ หรือ หนึ่งห้าเก้าสอง ก็ได้นะฮะสเกลเล่นด้วยกันได้นะครับ นะตัวนี้จะเป็นแบบกล่องดำนะผมจะเรียกว่า Black Series นะหนึ่งห้าเจ็ดสาม นะฮะ ไปเล่นกับรถโม่ปูนก็มีนะสเกลเดียวกันเลยเล่นด้วยกันได้สวยๆหนึ่งห้าเจ็ดสี่นะฮะอันนี้เป็นหนึ่งห้าเจ็ดสามเดี๋ยวเรามาดูด้านในนี่นะฮะกล่องก็ออกแบบมาได้ดีมากนะครับส่วน มีหูจับดีด้านในจะเป็นยังไงเรามาดูกัน นี่นะครับอันนี้เรา test ก่อนจะส่งให้ทางคุณพี่จารุวัฒน์นะฮะจารุวัฒน์นะฮะ นี่ด้านในนะฮะก็คือบุโฟมมาอย่างดีนะฮะไม่ต้องกลัวเรื่องการจัดส่งเลยมีคู่มือให้ด้วยนะฮะ คู่มือการเล่นนะฮะ ว่าอะไรยังไงบ้างตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปอ่านดูอีกทีแล้วกันเนาะโอเค นี่นะครับสิ่งที่ได้นะจะมี นี่นะครับรีโมทใหญ่มากๆนะฮะรีโมทเป็นรุ่นแบบนี้นะฮะ สวยงามนะครับรีโมทรุ่นนี้นะ สวยงามเลยนะฮะ แล้วก็ ที่ได้มาจะมีที่ชาร์จนะครับเป็นหัวชาร์จ ยู เอส บี แจ็คแดงแบบนี้นะฮะแจ็คแดงนะฮะ ตัวนี้สามารถเอาไปเสียบกับอะแดปเตอร์มือถือหรือคอมหรืออะไรก็ได้ที่เป็นปลั๊ก ยู เอส บี ก็ได้นะครับนะใช้ชาร์จได้เลย ส่วนแบตที่ให้มาเป็นแบตลิเธียมนะฮะ เจ็ดจุดสอง สี่ร้อย มิลลิแอมนะครับตัวนี้ถ้าอยากเล่นได้มากกว่าเดิมเนี่ยทางร้านเราก็มีขายแบต แบต เจ็ดจุดสอง แบบนี้นะฮะ แบตสำรองเนี่ย เจ็ดจุดสอง พันห้าร้อย มิลลิแอมนะฮะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อซื้อเพิ่มได้นะครับใครที่มีหัวแจ็ค รถที่เป็นแบบนี้นะแจ็คแดงแบบนี้ นะครับอยากเล่นนานกว่าเดิมก็ ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวเราตัวรถออกมาดูกัน อ่าโอเคตัวนี้รุ่นดีพิมพ์นิยมผมบอกงี้เลย นะฮะ นี่นะฮะ สวยงามมากนะครับก็จะเป็นสไตล์ Huina นะฮะ สีเหลืองอ่ะเหลืองแบบเหลืองแบบเข้มๆค้ำๆหน่อยนะแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับตัวนี้ body จะเป็นพลาสติกนะฮะจะเป็นพลาสติกอย่างดีพลาสติกเหนียวอย่างดีเลยนะฮะตัวกระบะก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันจะมีตัวขอบเนี่ยฮะขอบที่เป็นขอบดำเนี่ยนี่นะขอบพวกนี้นะครับจะเป็นเหล็กนะฮะขอบตรงนี้เป็นเหล็กนะฮะ นะฝาท้าย ฝาท้ายตรงนี้นะฮะขอบตรงนี้เป็นเป็นเหล็กเหมือนกัน อ๋อเป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติกเฉพาะขอบด้านบนนะฮะที่เป็นเหล็กโอเค นี่นะครับด้านหน้า อ่า เป็นหกล้อนะฮะเป็นหกล้อดัมนะฮะ อ่าด้านล่างนะครับจะมี ตัวนี้นะครับ ช่องใส่แบตอยู่ด้านล่างตัวนี้ แอล อาร์ ตัวนี้เป็นตัวหลอกนะไม่ได้ทำงานได้จริงนะใช้ใช้ใช้ตัวในรีโมทปรับเอานะฮะ แอล อาร์ Balance โอเค เดี๋ยวลองแกะเลยนะครับ ตืดตืดตืด อ่านี่นะครับช่องใส่แบตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่แบตแป๊บหนึ่ง นะ ก็ตัวรถดัมของ Huina ที่น่าเล่นจะมีตัวนี้นะหนึ่งห้าเจ็ดสามราคาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นหนึ่งห้าแปดสองก็จะทรงเหมือนตัวนี้เลยนะคล้ายกันมากเลยเหมือนแทบจะเหมือนกันมาก เหมือนกันเกือบหมดเลยแหละนะฮะแต่ว่าตัวนั้นนะ body body ตัวรถอะที่เป็นสีเหลืองๆนะฮะมันจะเป็นเหล็กนะฮะมันจะเป็นเหล็ก โอเคเดี๋ยวผมเก็บแบตก่อน ฟืบ นี่นะครับแล้วก็ on off อยู่ด้านล่างนี้เลยนะ นี่นะครับ on off ฟืบเปิดปุ๊บจะมีไฟนะนี่นะไฟกระพริบไฟกระพริบหน้าไฟคู่หน้ากระพริบแล้วก็ ไฟคู่หลังไฟท้ายกระพริบนะฮะ ส่วนรีโมทอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเปิด ผมขอใส่ถ่านแป๊บหนึ่งนะน่าจะใช้เป็น สอง เอ สี่ก้อนถ้าจำไม่ผิดนะ แต่อันเนี้ยผมชอบรีโมทมากเลยรีโมทใหญ่ นะฮะกระทัดรัด จับเต็มมือดีนะฮะ ไม่ใหญ่เกินนะเข้ามือกำลังดี นี่นะฮะเป็น สอง เอ นะครับสี่ก้อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวขันน็อตนิดหนึ่งเดี๋ยว ตัวน็อตหลุด นี่นะครับขอเคลียร์พื้นที่หน่อย อ่าโอเคเปิดสัญญาณปุ๊บนี่นะฮะเปิดปุ๊บอ่าพอรีโมทกับเจ้ารถจูนกันติดเรียบร้อยปุ๊บจะมีเสียงสตาร์ทเครื่องเลยนะฮะ นะพอสตาร์ทเครื่องปุ๊บไฟด้านหน้าเนี่ยนะที่กระพริบกระพริบเนี่ยกับไฟท้ายจะหายไปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูฟังก์ชันที่ตัวรถกันนิดนึงว่าทำอะไรได้บ้างดูที่รีโมทนะฮะ รีโมทด้านนี้นะฮะด้านนี้ผมนะ กดขึ้นนะครับจะเป็นการเดินหน้า นะครับเดินหน้าเนี่ยจะใช้สี่ล้อหลังนะฮะสี่ล้อหลังในการเดินหน้านะฮะ นี่นะครับ เวลาเดินหน้าเดินหน้าเนี่ยนะฮะจะมีไฟขึ้นไฟหน้าไฟท้ายขึ้นด้วยนะฮะ อันนี้ถอยหลังนะถอยหลังก็สี่ล้อหลังเหมือนกัน อ่านี่นะครับโอเค ส่วน ปุ่มฝั่งนี้นะครับเป็นเลี้ยวนะ นะเลี้ยวสังเกตนะครับเวลาเลี้ยวเนี่ย จะมีไฟติดตามทางที่เราเลี้ยวด้วยนะฮะนี่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเลี้ยวสุดนะไม่ได้เป็นเลี้ยว servo นะฮะถ้าเป็นหนึ่งห้าแปดสองเนี่ยตัวนั้นจะเป็นเลี้ยว servo นะแต่ราคาจะแพงกว่านี้เท่าตัว นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องปุ่ม dump กันหน่อย อันนี้คือปุ่มเปิดปิดไฟนะฮะเปิดปิดไฟนี่คือเวลาสมมติว่าเราเมื่อกี้เรา เลี้ยวเราอะไรเนี่ยมันจะมีไฟถูกไหมฮะมีไฟหน้าไฟอะไรเงี้ยแต่พอเราปิดปิดปุ่มที่มีไฟเนี่ย เวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันจะไฟมันจะไม่ขึ้นอันนี้ขึ้นอยู่นะอันนี้ผมปิด นะสังเกตเวลาเลี้ยวไฟไม่ขึ้นละโอเค แล้วก็ จะมีปุ่มนี่นะฮะปุ่มปิดเสียง อ่าเผื่อเพื่อนๆหนักเล่นแบบเงียบๆก็ตัวนี้เลยปิดเสียงแล้วก็ปุ่มนี้นะครับยกดัมเทดัมนะฮะอันนี้ยก ตัวนี้เป็น ตัว dump servo นะฮะบอกเลยว่าแรงดีมากนี่นะฮะ dump servo นี่นะขึ้นสุดแล้วเท่านี้นะฮะ เรากดค้างได้เลยนะมันจะขึ้นสุดแล้วลงเองนะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะ อ่าเล่นแบบว่าขึ้นไปปุ๊บ นิดหน่อยเรากดลงก็กดปุ่มนี้นะฮะเอาลงเลย เวลาเรายกดัมขึ้นสูงเนี่ยนะฮะ ฝาท้ายเนี่ยนะฮะจะจะดีดตัวขึ้นนะฮะเพื่อเททรายเทดินออกได้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะเนี่ยเวลาไปเล่นกับพวกแมคโครตัวใหญ่ๆนะฮะรุ่นอย่างเงี้ยฟืดผมแป๊บหนึ่ง อันนี้อย่างเช่นตัวนี้ของ ดับเบิลยู แอล เดี๋ยวผมเอาให้ดู โอ้ติดนิดนึง เอารุ่นไหนดีเดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บ นี่นะครับอย่างรุ่นนี้นะ นี่นะ ตักทรายใส่กันได้พอดีนะเวลาเวลายกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะสูงประมาณนี้ใช่ไหมตักทรายตักอะไรเดี๋ยวผมเอาเอากระดัมลงก่อน ปึ๊บ นี่นะข้างหลัง อ่ะโอเคเอาดัมลงก่อน นี่นะฮะกระบอก servo เนี่ยเวลาคือเล่นคู่กันเนี่ยมันจะสวยงามมากเห็นไหมใส่พอดีกันนี่นะฮะ ตักเติกอะไรพวกเนี้ยสบายนะครับตัวนี้นะแมคโครหนึ่งห้าห้าศูนย์นะครับหนึ่งห้าเก้าสองก็ใหญ่กว่านี้ก็ยิ่งสบายนะครับยิ่งเล่นด้วยกันได้เลย นะตัวนี้ ก็ ตัวนี้ แรงยกดัมดีมากเดี๋ยวผม test ให้ดูอีกทีนี่นะครับ ตัวรถเนี่ยจริงๆหนักมากนะเดี๋ยวผมจะ test ดัมให้ดูว่ามันยกได้ ดีขนาดไหน นี่นะฮะมันยกตัวเองได้นะฮะ ถ้าเป็นเล่นพวกรถดัมที่เป็นดัมเหมืองของ Huina ตัวเล็กๆงั้นอ่ะมันจะเป็นเฟืองพลาสติกนะฮะมันไม่สามารถที่จะมายกอ่าอะไรที่หนักๆแบบนี้ได้นะฮะตัวนี้เป็นระบบ servo นะแข็งแรง นะฮะสามารถที่ยกตัวเองได้เลยตัวเองนี่ก็ถือว่าน้ำหนักหนักดีแล้วนะฮะนี่นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้แข็งแรงมากนะครับ นี่ เป็นตัวที่ราคาดีนะครับ ราคาดี นะได้งานโอเคนะครับ งานสวย นะโอเค ฟังก์ชันครบ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลองหลังจากเทแล้วทุกปุ่มนะใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะส่งให้ทางพี่จารุวัฒน์นะครับ จากอุบลนะครับ ส่วนใครที่ดูอยู่นะครับ สนใจเจ้ารถแม็กอ่ารถดัมนะฮะ Huina number หนึ่งห้าเจ็ดสาม แบบนี้นะเท่ๆแบบนี้ราคาไม่แพงมากนะครับ ตัวนี้นะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม นะครับ หก หนึ่ง สาม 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 หนึ่ง เก้า นะครับ สามารถที่จะโทรมาเบอร์นี้หรือ add ไลน์มาที่ at นะฮะใส่ at ก่อนนะ แล้วก็ SYNK Smart Shop นะครับนะชื่อร้านเลย SYNK Smart Shop แต่เติม at ด้วยนะครับด้านหน้านะฮะนะโอเคก็ใครที่ดูอยู่นะครับใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะฮะคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ